อ้าวได้ยินเนาะ เช็คเทปก่อนเช็คเทปก่อน มาดึก อ่าฮะได้ยินแล้วโอเคเช็คเทปแล้ว กังวลกลัวว่าจะไม่ได้ยินแค่นั้นแล้วไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆมาดึกเช่นเคยบางคนอาจจะหลับไปแล้วก็ดีนะเป็นการรักษาสุขภาพจริงๆพี่โอ จริงๆแล้วบางวันพี่โอก็หลับเร็วนะ บางวันก็นอนดึกแล้วแต่ว่ามีภารกิจมากน้อยแค่ไหน ปรับตามหน้างาน นะ ก็วันนี้ก็จะพูดสั้นๆจะไม่ดึกมาก ตั้งใจจะมาแบ่งปันความรู้สาระดีๆให้กับเพื่อนๆ พี่โอให้หัวข้อว่า ปรับจูนพลังงาน3อย่างแล้วคุณจะเข้าถึงกฎแรงดึงดูดหรือกฎของจิตใต้สำนึกอันมันเป็นเรื่องราวเดียวกันนั่นแหละเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูไลฟ์ย้อนหลังของพี่โอพี่โอพูดถึงสมองมนุษย์มี3ชั้นนะ ชั้นนอกสุดชั้นกลางแล้วก็ชั้นในสุด ส่วนของชั้นกลางลิมบิกที่ใกล้ๆกับ reptilian กับ brainstem อ่ะที่เป็นก้านสมองอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเป็น จุดที่จิตใต้สำนึกทำงานอยู่สื่อสารกับเราตลอดเวลาจิตใต้สำนึกก็คล้ายๆจิตสำนึกอะนะ เขาจะ ปิดปิดเปิดเปิดแล้วแต่บอกไม่ได้ว่าปิดเปิดตอนไหนแต่จากการศึกษาพบว่า จิตใต้สำนึกเนี่ยจะทำงานตอนที่เราใกล้ๆเคลิ้มหลับอะนะ แต่ยังไม่ถึงกับการหลับลึกแล้วก็ตอนตื่นนอนใหม่ๆเหมือนกับว่าเอ้ยตื่นขึ้นมาแล้วงงว่าเอ้ยตอนนี้ฉันกำลังนอนอยู่ตรงไหนบ้านตัวเองหรือว่าที่เราไปเที่ยวสถานที่ไปเที่ยวอะไรช่วงงงๆตอนนั้นแหละจะเป็นการโปรแกรมจิตใต้สำนึก แล้วจะทำให้เราเนี่ย เข้ากฎแรงดึงดูดหมายความว่าเราสามารถเขียนแผนเป้าหมาย แผนการชีวิตเหมือนออกแบบชีวิตเองอ่ะแล้วเขียนเป้าหมายเขียนความต้องการหรือใคร จะเรียกว่าเสนอแนะตัวเองหรือจะ self talk ที่พี่โอพูดไปหลายๆไลฟ์ก่อนๆนะมันสัมพันธ์ต่อเนื่องกันพี่โอจะพยายามอธิบายเรื่องราวพวกนี้ให้เข้าใจในระดับ ที่เพื่อนๆจะเข้าใจได้นะมันไม่ใช่เป็นเรื่องแปลกประหลาดหรือเรื่องใหม่นะเพราะว่า คำว่ากฎแรงดึงดูดหรือกฎแห่งจิตใต้สำนึกมันเชื่อมโยงกันอยู่ เดี๋ยวนะ มันเป็นเนื้อเรื่องเดียวกันนั่นแหละ เช่นว่าทำไมเราถึงเจอเหตุการณ์แบบนี้ ทำไมเราจึง เจอเรื่องราวไม่ดีเลยเอ๊ะทำไมครั้งนี้เราเจอเรื่องราวดีๆเอ๊ะทำไมเราขับรถไปที่ห้างแล้วเราได้ที่จอดรถง่ายๆเอ๊ะทำไมฉันไปห้างทีไรฉันไม่เคยได้ที่จอดรถเลยอะไรพวกนี้มันมาจากการที่เราใช้ พลังในตัวเราพลังจิตใต้สำนึกนะเพื่อนๆ สิ่งเหล่านี้เรา สามารถกำหนดมันได้นะมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะเพื่อนๆ เพราะว่า คน75ล้านคน70กว่าล้านคนน่ะเพื่อนๆมาตามเพจพี่โอเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะมันเป็นเรื่องของ ที่เราต้องมีอะไรที่มันสัมพันธ์กันนะมันจึงมาเจอกันได้อ่ะพี่โอเชื่อแบบนั้นนะ อ่ะเราเข้าเรื่องเลยว่า จูน3อย่างแล้วคุณจะเข้าถึง กฎแรงดึงดูดอ่ะ จูนอะไรอันแรก เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะจูนอะไรก่อน เป็นอย่างแรก จูนที่ว่านี้พี่โอกำลังจะพูดถึงการจูนความคิดก่อนนะ เหมือนเราเวลาเราจูนเวลาเราเปิดช่องทีวีหรือว่าเราเปิด สมัยก่อนถ้ามันยังไม่มีทีวีในช่วงที่มันเป็นคลื่นวิทยุเนี่ยถ้ามันไม่ตรงคลื่นอ่ะมันจะเกิดสัญญาณแล้วรบกวน สัญญาณรบกวนก็แปลว่ามันไม่ตรงคลื่นการจูนความคิดความเชื่อเนี่ยเพื่อให้เราสามารถโปรแกรม เรื่องราวที่เราต้องการให้สู่ถึงระดับจิตใต้สำนึกได้เนี่ยมันจะต้องเกิดการตอกย้ำแล้วก็ทำซ้ำๆบ่อยๆ และถามว่าทำไมต้องจูนความคิดด้วย ก็เพราะว่าความคิดความเชื่อของมนุษย์เราเนี่ยมีผล กับสิ่งที่เกิดขึ้นบนชีวิตเรานะหมายความว่ายังไงหมายความว่าเวลาที่เราคิดหรือนึกอะไรเนี่ยมันมักจะเกิดเรื่องแบบนั้นซ้ำๆเสมอถ้าเราคิดสังเกตไหมเพื่อนๆลองไปสังเกตตัวเองว่าถ้าเพื่อนๆคิดอะไรในของตัวเองบ่อยๆเนี่ย คิดซ้ำๆคิดย้ำๆซ้ำๆในเรื่องเดิมๆอ่ะ เรามักจะเจอเหตุการณ์คล้ายๆเดิมมาเสมอยกตัวอย่างเช่นว่า ถ้าเรา มีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับ เรื่องการอกหัก ไม่ว่าจะเป็นอกหักเรื่องสุขภาพอกหักเรื่องความรักอกหักเรื่องหน้าที่การงานอกหักอะไรก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆจะให้ความหมายมันนะ แล้วถ้าเพื่อนๆคิดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆไม่เปลี่ยนโฟกัสไม่มีการจูนความคิดจูนสมองใหม่เนี่ย เราก็จะพอเราคิดซ้ำๆมากๆถามว่าคิดซ้ำๆมากๆทำไมจึงเกิดเรื่องราวที่เราไปดึงดูดเข้ามา หรือเกิดเหตุการณ์ซ้ำๆเข้ามาหาเราอีกเพราะอะไรเพราะว่าการที่เราคิดซ้ำๆอ่ะเรากำลังโปรแกรมนะเส้นใยสมองชั้นนอกนะ เข้าสู่สมองชั้นกลาง ใกล้ๆกับที่จิตใต้สำนึกอยู่ สมองชั้นกลางลิมบิกพี่โอเคยพูดไปในหลายไลฟ์แล้วก็จะตอกย้ำอีกทีนึงว่ามันเป็นส่วนที่เชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกที่เราคุยกันตอนนี้เป็นจิตสำนึกนะเพื่อนๆจิตใต้สำนึกเหมือนสวนนะ เขาจะเก็บทุกเรื่องเลยไม่ว่าดีหรือไม่ดีจะเก็บลงสู่สมองชั้นกลาง แล้วมันก็จะเกิดพฤติกรรมการทำซ้ำพอเรามีพฤติกรรมความเชื่อความรู้สึกเดิมๆไม่แปลกที่เราจะดึงดูดเหตุการณ์เดิมๆเข้ามาอันนี้มันเป็นหลักกฎธรรมชาติของมนุษย์เลยของสมองมนุษย์แล้วก็กฎของความเป็นจริงดังนั้นการปรับข้อที่หนึ่งก็คือ เราต้องปรับความคิดความเชื่อข้อจำกัดต่างๆในตัวเราก่อน อย่างสมมุติว่าวันนี้พี่โอตั้งใจที่จะมาไลฟ์ให้เพื่อนๆแล้วก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังเพราะพี่โอเชื่อว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆถ้าใครตอนนี้ที่อยู่ในสภาพที่ว่า อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกไม่สบายเนื้อสบายตัวหรืออาจจะเป็นไข้ไม่สบายหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับสุขภาพนะ ถ้าเรา มีข้อจำกัดจากความเชื่อว่า เราคงไม่หายหรอกต่อให้มียาดีขนาดไหนมีอาหารเสริมดีๆขนาดไหนหรือจะไปเพื่อนคนไหนมาแนะนำนะถ้าจิตเราอ่ะจิตสำนึกก่อนคือตัวตนเราเนี่ยคิดว่ามันไม่น่าจะหายอ่ะ มันไม่มีวันหายหรอกเพื่อนๆ เพราะว่าเราเชื่อแล้วไงว่ามันไม่หายแต่ถ้าเราเชื่อว่ายาที่กินเข้าไปการรักษาสุขภาพที่ดีขึ้นการใช้อาหารเสริมบางชนิดที่ผ่านอย.แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันจะ เพิ่มอะไรบางอย่างให้กับความรู้สึกเพื่อนๆมันดีขึ้นก่อนกับความเชื่อเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถที่จะ ใช้สิ่งเหล่านั้นน่ะทำให้ร่างกายฟื้นฟูสภาพเซลล์ที่ดีขึ้นได้เพราะอะไรเพราะว่าสมองเนี่ยนะมันควบคุมการทำงานในร่างกายทั้งหมดสมองจิตใจจิตวิญญาณเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลยนะเพื่อนๆพี่โอสนใจเรื่องพวกนี้เพราะพี่โอเชื่อว่านี่เป็นพื้นฐานของการเกิดเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะการเกิดเป็นมนุษย์ขึ้นมาคนคนหนึ่งเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นหนุ่มเป็นสาวมีครอบครัวแล้วแก่แล้วก็ตายไปเลยเนี่ยมันไร้ความหมายมากเลยถ้าเราไม่รู้จักเรื่องราวพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งมากเพราะถ้าเรารู้จักและเชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกของเราได้ดีถ้าได้ดีมากขนาดไหนเราสามารถที่จะสร้างอนาคต ความรู้อนาคตที่เราต้องการให้มันเป็นที่เราอยากให้มันเป็นสวยงามขนาดไหนเราสามารถออกแบบชีวิตได้ขนาดบ้านน่ะ พี่โอเป็นนักออกแบบถูกไหมแล้วก็ทำรับเหมา เรายังออกแบบสวยๆให้กับคนอื่นได้ทำไมเราจะมาออกแบบชีวิตให้กับตัวเราเองไม่ได้ ดังนั้นมนุษย์ทุกคนหรือรวมทั้งเพื่อนๆทั้งหมดเลยหรือจะมาฟังย้อนหลังก็ยินดีนะ เพื่อนๆสามารถออกแบบกำหนดชีวิตเป้าหมายอนาคตของตัวเองได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สุขภาพร่างกายครอบครัวความรักการงานทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนๆกำหนดได้แต่ถามว่า อ้าว แล้วถ้ามันเข้ากฎพวกนี้มันสามารถดึงดูดแต่เรื่องดีๆได้ตลอดเหรอไม่เจอเรื่องไม่ดีเลยเหรอเรื่องไม่ดีเรื่องดีมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะเพื่อนๆมีขั้วโลกเหนือก็มีขั้วโลกใต้มีกลางวันก็มีกลางคืน เพียงแต่ว่ามุมมองของเราถ้าเราศึกษาเรื่องพวกนี้มากขึ้นแล้วนำไปใช้กับชีวิตมากขึ้นน่ะเราจะสามารถที่จะควบคุมสติและอารมณ์ได้ดีขึ้นเพราะเรารู้ว่าถ้าเราคิดไม่ดีหรือนึกเรื่องราวไม่ดีหรือพูดไม่ดีไปความเชื่อที่ไม่ถูกต้องหรือข้อจำกัดต่างๆเนี่ย มันทำให้สภาพร่างกายเรา เมื่อกี้พี่โอพูดถึงเรื่องสุขภาพถูกไหมถ้าเราไม่เชื่อว่าเราจะหายด้วยโรคร้ายต่างๆได้มันก็ไม่หายแต่ถ้าเราเชื่อว่า มันสามารถหายได้เราค่อยๆปลูก เชื่อมโยงกับจิตใต้สำนึกเพราะจิตใต้สำนึกมีพลังอำนาจมหาศาลมากที่จะสามารถ ปลดปล่อยอิสรภาพจิตวิญญาณของเพื่อนๆแล้วก็ร่างกายของเพื่อนๆได้ ดังนั้นนะการปรับความคิด ในสมองของเรากับความเชื่อข้อจำกัดต่างๆจึงสำคัญมากข้อที่2หลังจากเราปรับความคิดความเชื่อแล้วเนี่ยเราต้องปรับจิตใจความรู้สึกของเรานะเช่นความกลัว ความกังวลความสงสัยความเครียดความขาดแคลนขาดแคลนในที่นี้ขาดแคลนได้ทุกอย่างเช่น ขาดแคลนเรื่องเงิน มีไม่พอขาดแคลนเรื่องเวลาเวลามีไม่พอฉันทำ นู่นนี่นั่นในวันหนึ่งเยอะมากแล้วฉันคงไม่มีเวลาออกมาไลฟ์หรอกฉันคงไม่มีเวลาออกมา สร้างตัวตนหรอกฉันคงไม่มีเวลาที่จะไปพัฒนาตัวเองอันนี้มันเกิดมาจากข้อหนึ่งก่อนแต่ถ้าเราปรับความคิดความเชื่อมันก็จะมีข้อ2ต่อก็คือเราต้องปรับความรู้สึกด้วย ที่พูดไปทั้งหมดที่ว่าความกังวลเครียดกลัวอิจฉาการตัดสิน ความน้อยเนื้อต่ำใจพวกนี้มันเป็นพลังงานลบนะเพื่อนๆเราต้องปรับจิตความรู้สึกพวกนี้ จูนอารมณ์ความรู้สึกของเรา GPS ก็คืออารมณ์ความรู้สึกของเราที่พระเจ้าให้เรามาเนี่ยก็คือหัวใจของเราเนี่ย มันจะรู้สึกหงุดหงิดทันทีถ้าเรารู้สึก ไอ้ความกลัวกังวลขาดแคลนเครียดอิจฉาตัดสินตรงนั้นตรงนี้ไอ้เหตุการณ์นั้นไม่ดีคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคือพูดง่ายๆว่าตัดสินใจเรื่องราวข้างนอกทั้งหมดอ่ะถ้าเราปรับจูนเรื่องราวพวกนี้ได้เนี่ย ความรู้สึกเราก็จะดีขึ้นเพื่อนๆจะต้องหาจุดนะว่า เอ้ยเรากำลังรู้สึกเครียดอยู่นะเฮ้ยเรากำลังรู้สึกน้อยใจอยู่นะเอ้ยฉันกำลังรู้สึกไม่ดีกับเงินอยู่นะฉันกำลังรู้สึกไม่ดีกับเวลาอยู่นะฉันกำลังรู้สึกตรงนั้นตรงนี้ที่ไม่ดีอยู่ พอเรารู้ตัวปุ๊บเนี่ย ให้เราตั้งสตินะเคยพูดไปในหลายไลฟ์แล้วนะกำหนดลมหายใจเข้าออกสูดหายใจเข้าออกลึกๆเพื่อที่จะเรียกสติกลับมาเพราะว่าการที่ออกซิเจนเข้าสมองเนี่ยนะ อย่างเต็มที่ สมองชั้นกลางลิมบิก ใกล้ๆกับเลปทิเลียนตรงนั้นจะมีเมล็ดอัลมอนด์ ศัพท์ของเกี่ยวกับสมองนะเขาเรียกอะมิดาลาอะมิดาลาเนี่ย ควบคุมอะมิดาลาให้ไม่ทำงานที่จะทำให้เราเกิดสภาวะเครียดมากขึ้นเพราะถ้าอะมิดาลาทำงาน และเกิดสภาวะเครียดมากขึ้นจะเกิดสาร คอร์ติซอลสารแห่งความเครียดมันจะหลั่งในสมองทันทีเลย แต่ถ้าเราตั้งสติว่าเอ้ยเรากำลังเครียดอยู่เราจะไม่มีสารเยียวยาตัวเองเราจะไม่มีสารในสมองที่หลั่งออกมาเยียวยาตัวเองเราจะต้องรู้ตัวนะพอเรารู้ตัวปุ๊บเราค่อยๆปรับจิต ก็มีเทคนิคการปรับจิตนะเช่น ปรับจิตที่ให้รู้สึกตัวเองรู้สึกดีอย่างพี่โอปรับจิตก็คือ ที่พี่โอค้นพบมาตั้งแต่สมัยเด็กๆนะทุกครั้งที่พี่โอได้ยินเสียงกีตาร์หรือเสียง มาละขอโทษทีนะมันสัญญาณมัน หายไปแป๊บหนึ่งเข้าเรื่องต่อเพื่อนๆต้องหาจุดของตัวเองให้เจอถ้าสำหรับคนมีครอบครัวหรือมีลูกแล้วเนี่ย ดูภาพลูกอะภาพเด็กๆอะ ลูกของคุณอะหรือลูกของเพื่อนๆเนี่ยหรือภาพภรรยาภาพครอบครัวภาพของสำหรับคนที่ยังไม่ได้มีแต่งงานหรือมีครอบครัวให้ดูภาพไปเที่ยวก็ได้หรือภาพ ความสุขของเพื่อนๆนะพี่โอก็ไม่รู้หรอกนะว่าภาพความสุขของเพื่อนๆที่เพื่อนๆจะปรับอารมณ์ชิปอารมณ์ของเพื่อนๆขึ้นมาได้มันเป็นภาพอะไรนะ เพื่อนๆต้องหาจุดตรงนั้นให้เจอแล้วเพื่อนๆ เข้าไปใน พอเรารู้สึกไม่ดีรู้สึก ไม่ดีอะไรพวกนั้นหลายๆอย่างอ่ะวางมันลงวางอัตตาตัวตนลงอ่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่สามารถที่จะ ไปลดความรู้สึกตรงนั้นได้ก็ทำให้มันเบาบางลงแล้วกันมันค่อยๆฝึกได้นะไอ้เรื่องการปรับจูนจิตเนี่ยความรู้สึกเนี่ยอันดับที่3ก็คือปรับสมดุลร่างกายนะเพื่อนๆเราปฏิเสธไม่ได้นะว่าร่างกายเราอ่ะ มีผลกับจิตเรา ถ้าร่างกายเราดีจิตเราก็ดีไปด้วย ถ้าวันนี้เพื่อนๆยังอยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรงจงรักษาร่างกายความสมบูรณ์ความแข็งแรงอันนั้นไว้เพื่อที่เพื่อนๆจะได้เอาร่างกายนี้เนี่ยฝึกจิตวิญญาณที่อยู่ภายในอ่ะ ให้สูงส่งขึ้นให้ดีขึ้น ถ้าเพื่อนๆอยู่ในร่างกายที่ยังไม่ perfect อยู่ในสภาพร่างกายที่ยังต้อง เขาเรียกว่าไงอะรักษาอาการต่างๆเพื่อนๆก็สามารถที่จะปรับสมดุลร่างกายได้โดยการปรับข้อที่1ก่อนปรับความเชื่อความคิดข้อจำกัดต่างๆข้อที่2ก็คือปรับจิตความรู้สึกของเพื่อนๆนะให้เกิดมาเนี่ยความรู้สึกของแต่ละวันรู้สึกมีความสุข รู้สึกแห่งอารมณ์ของการขอบคุณรู้สึกอารมณ์ของการเหลือเฟืออะไรต่างๆที่มันเป็นความรู้สึกดีอ่ะ ถ้าเพื่อนๆทำความรู้สึกดีได้เกิน 50% นะถือว่าสุดยอดและยอดเยี่ยมมากแล้วล่ะเพราะเพื่อนๆสามารถที่จะใช้จิตใต้สำนึกของเพื่อนๆนะดึงดูดสิ่งที่เพื่อนๆต้องการได้ แต่ถ้าเพื่อนๆยังทำอะไรที่พี่โอแนะนำไปยังไม่ได้เลยไม่เป็นไรนะอย่าโทษตัวเองให้อภัยตัวเองนะแล้วก็ค่อยๆฝึกวันละนิดเพื่อนๆก็สามารถไปถึงเป้าหมายนั้นได้ถ้าเพื่อนๆใช้ศาสตร์ แห่งสิ่งที่พี่โอกำลังแนะนำอยู่นะ มันไม่ใช่เป็นศาสตร์ใหม่มันมีมาตั้งแต่สมัย พระเยซูเกิดมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าเกิดมีมาตั้งแต่สมัย ศาสดาทุกพระองค์เกิดอ่ะเพียงแต่ว่าเราไม่เข้าใจความหมายของการปรับจูนจิตวิญญาณของเราเราต้องค่อยๆศึกษาไปแล้วก็ใช้มันให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าเพื่อนๆจะอยู่ในอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะถ้าเพื่อนๆจูนจิตจูนสมองของเพื่อนๆ ให้เชื่อมโยงเชื่อมต่อเป็นเนื้อเดียวกันกับจิตใต้สำนึกของเพื่อนๆนะ เพื่อนๆจะสามารถ ออกแบบชีวิตที่เพื่อนๆต้องการได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วเมื่อเพื่อนๆทำได้เพื่อนๆก็อยากจะออกมาแบ่งปันเหมือนเช่นอย่างที่พี่โอกำลังทำอยู่และเพื่อนๆก็จะค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็จะรู้ว่าชีวิตนี้เพื่อนๆเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาอยากจะทำอะไรเพื่ออะไรเพื่อนๆจะรู้ความหมายเลยแล้ววันที่เพื่อนๆ จากโลกนี้ไปแล้วเพื่อนๆจะไม่เสียดายเพราะเพื่อนๆรู้ว่าเพื่อนๆกำลังจะทิ้งร่างอันเนี้ย เนี่ยบ้านชั่วคราวเนี้ย ไปที่ไหน เพราะว่าเพื่อนๆรู้สิ่งที่เพื่อนๆกำลังออกแบบชีวิตเพื่อนๆได้แล้วข้อที่3ที่ผู้โอกำลังพูดนะกลับไปที่หัวข้อ3นะปรับสมดุลร่างกาย ปรับยังไงนอนหลับให้เพียงพอ บางคนเนี่ยบอกไม่ได้นะบางคนอาจจะนอน 4-5 ชั่วโมงก็อิ่มแล้วบางคนอาจจะต้อง 8-9 ชั่วโมงเพื่อนๆก็ไปดูเขาเรียกว่าไงดูสรีระร่างกายของเพื่อนๆเองละกันนอนหลับให้เพียงพอกินอาหารที่ดีสุขลักษณะและมีประโยชน์ อยู่ในอากาศที่ดีปลอดโปร่งช่วงนี้เขามีฝุ่น PM เขาให้ปิดผ้าปิดจมูก ถ้าเราเป็นคนรักตัวเองนะรักตัวเองในที่นี้คือเคารพตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองแล้วรู้สึกว่า รักตัวเองขนาดไหนที่เรียกว่ารักตัวเองรักตัวเองขั้นที่ว่าอยากจะแต่งงานกับตัวเองอะ รักตัวเองขั้นที่ว่าอยากจะแต่งงานกับตัวเองได้แปลว่าเพื่อนๆมาถูกทางแล้วนะเพราะถ้าเพื่อนๆรักตัวเองได้ขนาดนั้นแปลว่าเพื่อนๆสามารถที่จะส่งต่อความรักของเพื่อนๆให้กับ คนรอบข้างให้กับคนในครอบครัวโดยที่ ให้แบบไม่มีเงื่อนไขอะ unconditional love อะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเข้าถึง ตัวตนของเพื่อนๆนะ เพื่อนๆจะสามารถทำได้ทีละนิดทีละนิด จริงอยู่พี่โอก็ไม่ใช่ คนที่เก่งที่สุดนะแต่ก็ฝึกฝนกระบวนการตรงเนี้ยค่อยๆฝึกทีละเล็กทีละน้อยสมัยวัยรุ่นก็ เป็นเขาเรียกว่าคนเครียดลมร้อนเอาแต่ใจตัวเองผ่านมาหมดละเราก็ค่อยๆฝึกจิตไปฝึกเรื่อยๆฝึกเรื่อยๆจนมันนิ่งมากขึ้น มันก็อย่างนี้แหละเพื่อนๆเราคงไม่สามารถที่จะบอกว่าอุ๊ยอาบน้ำวันเดียวแล้วสามารถสะอาดเลยพรุ่งนี้ไม่อาบละมะรืนนี้ไม่อาบละฉันสะอาดละมันคงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหม เราคงจะต้องอาบน้ำเช้าเย็น ยังไงอ่ะการเราอาบน้ำเช้าเย็นไม่แตกต่างอะไรจากการเราฝึกจิตใจของเรานะให้คิดดีคิดบวกเนี่ยเราต้องฝึก อ่ะและสิ่งที่เรากินสิ่งที่เราใช้ชีวิตจะทำนำเราไปสู่สุขภาพดีทุกครั้งที่กำลังจะกินอะไรออกไป คริสเตียนเนี่ยเราจะมีการอธิษฐานพระเจ้าก่อนกินใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่คริสเตียนเพื่อนๆก็ขอบคุณอาหารตรงนั้นได้ ถ้าเพื่อนๆเคยไปปฏิบัติธรรมในสายพุทธเขาจะมีให้ขอบคุณอาหารก่อนถูกป่ะ นั่นแหละไม่ว่าจะเป็นศาสนาอะไรก็แล้วแต่พี่โอเชื่อว่าทุกศาสนาสอนให้รู้จักขอบคุณสิ่งรอบๆตัวขอบคุณอาหารที่เรากำลังจะรับประทานขอบคุณคนที่จัดสรรอาหารให้กับเราขอบคุณคนที่ปลูกต้นข้าว ผลิตอาหารที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็ขอบคุณแผ่นดินไทยนะที่ว่าอุดมสมบูรณ์ที่สุดการแพทย์เข้าถึงคนป่วยได้มากที่สุดอย่างเงี้ย ถ้าไปเทียบกับฝั่งยุโรปเพราะว่าพี่โอมีเพื่อนอยู่ต่างประเทศนะ แล้วก็ <coughs> พี่สาวเขาอยู่ต่างประเทศหลานชายก็อยู่ต่างประเทศเท่าที่ทราบมาที่พี่โอถามเขาว่า ถ้าสมมุติว่าเขาติดเชื้อไม่สบาย <coughs> ที่กำลังฮิตๆอยู่ตอนเนี้ยนะโควิดเนี่ยนะ ถ้าไม่ถึงขั้นที่ว่าใกล้ตายเนี่ย <coughs> เพื่อนเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่อเมริกาเขาบอกว่า เขาให้ยากลับไปกินที่บ้านแล้วรักษาตัวเองนะเพื่อให้โควิดค่อยๆลดเปอร์เซ็นต์ลงนะ แต่ถ้าเกิดว่าที่ต่างประเทศพี่สาวพี่โออยู่ก็เหตุการณ์ก็คล้ายๆกันเหมือนกันเราว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่อยู่เมืองไทยนะ แล้วก็การแพทย์เข้าถึงนะโชคดีที่สุดแล้วรู้ป่ะ เพราะว่า <coughs> อยู่ต่างประเทศมันไม่ได้ สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะเวลาเขาจะต้องรักษาคนที่ ป่วยมากๆหายใจไม่ได้แล้วนั่นน่ะเขาจะถึงให้พักอาศัยอยู่ในโรงพยาบาล ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นซิติเซนก็แล้วก็ตามบอกให้เลยเราโชคดีมากเราก็ต้องขอบคุณนะบ้านเรามีอะไรดีๆเยอะเลยอ่ะแล้วก็ สิ่งข้อสุดท้ายไอ้ข้อที่3ที่ว่าปรับสมดุลร่างกาย อากาศอาหาร การพักผ่อนสำคัญกับสุขภาพมาก ก็แบ่งปันเพื่อที่ว่า เพื่อนๆจะได้มีสุขภาพที่ดีถ้าวันนี้เพื่อนๆเมื่อวานนี้มื้อเมื่อวานเพื่อนๆกินแป้งเยอะไปน้ำตาลเยอะไปถ้าเพื่อนๆมีเครื่องตรวจวัดน้ำตาลสะสมนะก็ดีแล้วเราก็จะได้ปรับว่าเอ้ยวันพรุ่งนี้เราคงหมดโควต้าการกินแบบนั้นแล้วเราจะต้องกินที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นก็พยายามเตือนตัวเองแม้กระทั่งตัวพี่โอเองก็ยังต้อง ฝึกเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะเก่งมาจากไหนแต่เพียงแต่ว่าฝึกแล้วแล้วมันดีก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆที่ติดตามเพจ All About Passion นะแล้วก็ เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลาก็อยากให้เพื่อนๆมีความสุขกับการที่ได้เกิดมาเป็น คนในแผ่นดินไทยเราโชคดีมากแล้วมีอาหารการกินที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วเราหิวเนี่ยเรา กดแอปพลิเคชันเรียกอาหารมาได้เลย เราสามารถที่จะตื่นมาเนี่ยมีเรื่องขอบคุณนะรอบๆตัวนะเต็มไปหมดเลยถ้าเพื่อนๆจะมองเห็นนะถ้าเพื่อนๆไม่เห็นเรื่องราวดีๆในชีวิตนะให้เพื่อนๆกลับไปฟังไลฟ์เก่าๆของพี่โอนะ ที่เกี่ยวกับ RAS LAS ในสมองมีผลต่อความสำเร็จของคุณถ้าพี่โอจำชื่ออะไรนะ ชื่อตอนไม่ผิดนะเพื่อนๆลองไปฟังย้อนหลังดูคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคืนนี้ก็ขอให้นอนหลับฝันดีคิดอะไรก็ให้สมหวังปรารถนานะเวลาที่พี่โอ ชอบอวยพรนะมันกลายเป็นนิสัยไปแล้วชอบอวยพรแล้วเพื่อนๆบางคนก็จะบอก อย่างก็คนแก่เลย ชอบอวยพรไม่เป็นไร การอวยพรมันเป็นการบอกรักกันอีกแบบหนึ่ง ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ เขียนเป้าหมายแล้วก็ยิ้ม keep smiling อันนี้ต้องให้เครดิตโค้ชวันชัยทุกครั้งที่พี่โอกำลังจะคิดไม่ดีคิดรู้สึก ทดท้อคิดอะไรปุ๊บนึกถึงคำพูดอาจารย์เลย keep smiling ให้ยิ้มเข้าไว้ยิ้มทุกๆสถานการณ์และเพื่อนๆจะเห็นสิ่งดีแล้วเจอกันในไลฟ์ถัดไปสวัสดีครับ